เรื่องโดนหลอกที่สะพาน ในโลกเรานั้นมีธรรมชาติและสิ่งแปลกใหม่ให้ค้นหาและท่องเที่ยวอยู่เสมอ แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีอีกหลายสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายและความหลอนรอเราอยู่ ดังเช่นเรื่องราวที่ชายหนุ่มคนหนึ่งได้เผชิญมา โดยมีครั้งหนึ่งเขาได้ขับรถไปธุระที่ต่างเมือง และพอขากลับเขาก็ขับรถผ่านความมืดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเจ้านายของเขาโทรมาที่มือถือเขาจึงต้องจอดรถริมสะพานเพื่อคุยงาน และเขาก็ใช้เวลานานพอสมควร กว่าจะคุยโทรศัพท์จบ แต่ในช่วงที่กำลังจะวางสาย เขาก็มองเห็นว่ามีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง เดินก้มหน้าไปที่สะพาน ก่อนที่เธอจะปีนป่ายกำแพงที่สูงมาก แน่นอนว่าตอนนั้นเขาตกใจมาก ที่เห็นเธอปีนขึ้นไปแบบนั้น เขาจึงรีบลงจากรถ แล้ววิ่งไปยังจุดที่เธอปีน จนเห็นว่าเธอขึ้นไปนั่งห้อยขาลงไปทางแม่น้ำ และร้องไห้ไม่หยุด ซึ่งในตอนนั้นเขาเข้าใจว่าเธอน่าจะมาฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน เขาจึงพยายามพูดปลอบใจต่างๆนานา ก่อนที่จะเกลี้ยกล่อมให้เธอลงมา แล้วเขาจะพาไปส่งบ้าน ซึ่งพอบอกว่าจะพาไปส่งบ้านเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นก็เปลี่ยนจากน้ำเสียงร้องไห้ กลายเป็นหัวเราะแบบเยือกเย็น ก่อนที่จะลุกขึ้นยืนบนกำแพงนั้น แล้วหันหน้ามาหาเขาในลักษณะที่ก้มหน้าอยู่ แต่ในขณะนั้นก็มีลมพัดมาเบาๆ จนผมที่ปิดหน้าเธอปลิวขึ้นมา คราวนี้มันทำให้เขาถึงกับอ้าปากค้าง เพราะเธอมีใบหน้าขาวซีดมาก แถมดวงตายังเป็นสีดำทั้งดวง ก่อนที่เธอจะกระโดดตุ๊บลงมานอนกองกับพื้นอยู่ตรงหน้าเขา จนเลือดสาดกระจายไปทั่วบริเวณนั้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น มันก็ทำให้เขายืนขาสั่นตัวสั่น และจ้องมองเธออยู่นาน เพราะร่างเธอที่นอนแน่นิ่งบนพื้น มันเริ่มกระตุกเบาๆ ก่อนที่เธอจะแหงนหน้ามามองเขา พร้อมยิ้มให้ แล้วพูดว่าจะไปส่งบ้านจริงๆนะและสิ้นสุดประโยคนั้นของเธอ เธอก็ลุกพรวดขึ้นมา แล้วเดินตรงเข้ามาหาเขา จนเขาต้องรีบวิ่งสุดแรงกลับไปที่รถ พร้อมทั้งสตาร์ทรถอย่างรวดเร็ว แล้วเหยียบรถออกจากจุดนั้นทันที แต่ในขณะที่ขับออกมา เขาก็เห็นว่าเธอไปยืนขวางทางรถ เขาจึงตัดสินใจ ขับรถชนร่างเธอกระเด็นไปข้างทาง ซึ่งขนาดร่างของเธอกระเด็นไปแล้ว เธอก็ยังมีแรงวิ่งตามรถเขามาเรื่อยๆ จนสิ้นสุดพื้นที่สะพาน เขาถึงเห็นว่าเธอไม่ได้ตามมาแล้วและเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้เขากลัว พร้อมทั้งสงสัยจนต้องกลับไปหาคำตอบของสะพานนั้น จนพบว่าที่แห่งนั้นน่าจะเป็นสะพานฆ่าตัวตายยางิยาม่า ที่ว่ากันว่า มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่เชื่อมระหว่างเขตไทฮาคุและเขตอาโอบะ เมืองเซนได ที่แม้บนสะพานจะก่อกำแพงสูงสองเมตร ซ้อนกันสองชั้น แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดผู้คนที่ตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายที่นี่ได้เลย แถมยังมีเรื่องสยองสยองที่เล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับสะพานแห่งนี้อีกว่า เคยมีกลุ่มเพื่อนนักเรียนชั้นม.ปลาย ที่ชักชวนกันมาล่าท้าผีที่นี่ ซึ่งตอนแรกนักเรียนก็ไปทั้งหมดห้าคน ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน พวกเขาวนอยู่สองรอบก็ไม่เจออะไร พวกเขาจึงตัดสินใจกลับไปที่บ้าน และรุ่งเช้าเพื่อนในกลุ่มหนึ่งคนไม่ได้ไปโรงเรียน และพอผ่านไปอีกหลายวัน ก็ยังตามหาเพื่อนคนนั้นไม่เจอ จนกระทั่งสี่คนที่เหลือ ตัดสินใจขับรถกลับไปดู ที่สะพานยางิยาม่าอีกครั้ง โดยนำกล้องวิดีโอไปถ่ายด้วย พอถ่ายเสร็จแล้ว ก็กลับมาเปิดดูกันที่บ้าน จึงได้พบว่า ตรงริมสะพานนั้น มีวิญญาณคนมากมาย มายืนเต็มไปหมด ทั้งๆที่ตอนขับรถไป ก็มองไม่เห็นอะไรเลย โดยเพื่อนของพวกเขาที่หายตัวไป ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มวิญญาณนั้นด้วย และพอเขารู้ว่าสะพานนั้นมีความเป็นมาและความหลอนยังไง หลังจากนั้นเขาก็ไม่คิดจะผ่านเส้นทางนั้นในช่วงกลางคืนอีกเลย หรือต่อให้จำเป็นต้องเดินทางผ่าน เขาก็จะชวนเพื่อนไปด้วย เพื่อความสบายใจทุกครั้งในการเดินทาง